สวัสดีครับวันนี้เรามาเก็บตกปัญหานะครับ เรื่องการบอกขนาดของนักเรียนหลายๆคนนะครับ นักเรียนหลายๆคนนะครับบอกขนาดผิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานตัวนี้นะครับ ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ผิดตรงนี้นะครับ การ บอกขนาดนะครับ นักเรียนจะต้องวางนะครับ ไม้ฉากนะครับ ให้ขนานกับขอบของกระดาษนะครับ แล้วลากเส้นนะครับ ฉะนั้น ตัวนี้นะครับ เส้นจะต้องเป็นแนว ขนานกันกับชิ้นงานแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ จะไม่เอียงคนละทิศคนละทางนะครับ ต่อไปนะครับ เส้นที่1นะครับ ในกรณีที่มันมี2เส้นแบบนี้นะครับ เส้นที่1นะครับ จะห่างจากชิ้นงาน 10มิลลิเมตร เส้นที่2นะครับ จะเลยจากชิ้นงาน 8มิลลิเมตรนะครับ สุดท้ายตรงปลายตรงนี้นะครับ จะห่างจากชิ้นงาน 2มิลลิเมตรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ห่างจากชิ้นงาน 10มิลลิเมตร เส้นที่2นะครับ ห่างจากชิ้นงาน 8มิลลิเมตร เลยหัวลูกศร 2มิลลิเมตรทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวเลขบอกขนาด จะอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นนะครับ นักเรียนหลายๆคนนะครับดูตรงนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่ผ่านแน่นอน 100% นะครับ1นะครับ ชิ้นงานไม่ได้ฉาก 2 ดูสิครับ มั่วไปหมดเลยนะครับโอ้ตัวนี้ไปกันใหญ่เลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ใกล้เคียงนะครับ ตัวนี้ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่านะครับ นักเรียนไม่ได้เขียนเลย หัวลูกศรมา 2มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเขียนหัวลูกศรไม่ถึงชิ้นงานแบบนี้ไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันไม่ถึงขอบชิ้นงาน ฉะนั้นมันจะต้องถึงขอบชิ้นงานลักษณะอย่างนี้นะครับ ถึงขอบเส้นกำหนดขนาดแบบนี้นะครับ ถึงจะผ่านนะครับ ลักษณะอย่างนี้ใช้ได้นะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้ได้ หัวลูกศรอยู่กับเส้นกำหนดขนาดนะครับ หัวลูกศรนักเรียนจะต้องเป็นเส้นสีดำเข้มนะครับ หัวลูกศรจะไม่เป็นสีขาวใสๆอย่างนี้ไม่เอานะครับ จะต้องเป็นสีดำเข้ม นะครับอ้าวต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูหัวลูกศรอีกแบบหนึ่งที่นักเรียนนิยมเขียนกันนะครับ หัวลูกศรแบบนี้นะครับ นักเรียนจะเขียนเป็นหัวลูกศรอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ หลายๆนักเรียน หลายๆคนเขียน อย่างนี้ไม่ได้นะครับ นักเรียนจะต้องเขียนให้เป็น สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สีดำแบบนี้แล้วเติมให้เข้มแบบนี้นะครับ อันนี้คือหัวลูกศรที่ถูกต้องนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ ฉะนั้น นักเรียนจะต้องตั้งใจทำนะครับ เวลาเขียน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เลย2มิลลิเมตรนะครับ แต่นักเรียนเลยไปนู่นไปถึงดาวอังคารนู่นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เส้น กำหนดขนาดนะครับ ไม่มีสีเลยนะครับ เส้นกำหนดขนาดจะต้องเป็นเส้นเต็มบางก็คือมันจะบาง แต่เป็นคนละสีกับชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานจะเป็นเส้นเต็มหนา ส่วนเส้นบอกขนาดจะเป็นเส้นบาง เส้นกำหนดขนาดก็จะเป็นเส้นบางเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ฝากให้นักเรียน ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ